สวัสดียามเช้าครับสำหรับใครที่อยากมีกล้ามเนาะอยากมีกล้ามเนี่ยออกกำลังกายเล่นสปริงเนี่ย สปริงเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับสปริงเสริมสร้างกล้ามเนื้อ อันนี้ผมใช้อยู่ ยี่สิบ เค จี นะครับโอ้ยบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะบ่ได้ใส่ถุงมือแล้วมันเจ็บ ลืมมาถุงมือมา เนี่ยเห็นไหม เล่นเรื่อยๆเล่นบ่อยๆกล้ามมันก็มาเองเนาะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เล่นเรื่อยๆเล่นบ่อยๆกล้ามมาเองเนาะ พิกัดในตะกร้าสีเหลืองนะครับพิกัดในตะกร้าสีเหลือง เนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้จริงๆอ่ะต้องยืนนะแต่ว่ากล้อง ผมมันมองไม่ค่อยเห็นเวลายืน เห็นปะ วันนี้ก็วันที่สิบแปดนะวันนี้วันที่สิบแปด วันที่สิบแปดเดือนสิบเจ็ดหกแปดเนาะมารีวิวอยู่สวนลมณีนาถมา รีวิวสปริงมือหักนะครับสปริงมือหักหรือสปริงสร้างกล้ามเนี่ย พิกัดในตะกร้าสีเหลืองนะครับพิกัดในตะกร้า กดสั่งได้เลยเล่นลูกกิ้งไลายเล่นอันสปริงไลาย มือกระด้านเข้าหกกระด้าน <laughs> มือหกกระด้านเข้าหกกระด้านแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็สำหรับมือใหม่เนาะก็ต้องเอา มือสอดไว้อย่างนี้ด้วยนะเนี่ยกันมันดีดนะเห็นไหม ขอบคุณครับสวัสดีครับ